ครับไอ้ไอ้ ไปแรกตอนนี้เกษตรตอนที่สองครับ เรือ เรือต้องให้มันไก่ท่วมแบบนี้ไหม จะตั้ง
แปดสอง หกสองไม่ออกสอง แล้วปูนต้องกระเทาะออกไหมเฮีย
วางได้เนี่ยเอาบนนั้นเอาตรงไหนได้ยังไง
เอ่อแต่ทีนี้
มีตลับเมตรมาบ้าง มีตลับเมตรมา ทีนี้ประตูมันก็หันเอาออกฝั่งนี้ไงเราเราขึ้นประตูฝั่งนี้มาต้องเหวี่ยงไง
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับมีลูกคนเดียว แต่สามีไม่มี
กินแต่ไม่มา
เอาโอเค
เทียบมาตรงนี้เข้าใจไหมครับ อ้าวจะวางท่าไหนหมายใครคน เอาท่านี้ใช่ไหมท่านี้เอาท่านี้แต่เข้าไปอีกสักเมตรหนึ่ง เพราะข้างหลังมันยังว่างเธอมาดูข้างหลังเนี่ย
ลองดูได้เลยนะได้เนาะโอเคได้เลยเดี๋ยว กันตรงกลาง
นัด นัด อย่าเพิ่งลงเดี๋ยวปลดปลดอย่างนั้นก่อนเดี๋ยวขยับรถเดี๋ยวยกขยับเข้ามาอีก ปลดปลดสาย
เปล่าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจะรอรอ
เดี๋ยว
ยกแป๊บนึงฮะ
ถอนตะปูอีกมั้ง
ทางนายกนิดนึงนะครับ เอ่อ เนื่องจากเมื่อประมาณสองอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยผมก็มีโอกาสได้พบท่านนายก นะครับ ก็คุยกัน หลายเรื่องนะครับแต่เรื่องหนึ่งที่ นายกท่านไม่ลืมก็คือเรื่องเอ๊ะทำยังไง ถึงจะมีที่พักให้กับ ลูกบ้าน ใช่ไหมฮะ พอแกเอ่ยคำนี้ขึ้นมาผมมีครับ ก็เลยเป็นที่มาของวันนี้นั่นนะแล้วก็ ก็ด้วยความที่เราคุยกันไงเราถึงได้รู้เรื่องนี้แต่ถ้าเราไม่คุยกันนู่นนี่นั่นพูดไปพูดมาเราก็จะไม่รู้เรื่องนี้เพราะฉะนั้นไอ้ตู้ลูกนี้ก็จะไม่มาที่นี่ถูกไหมครับท่านมา ก็ต้องขอขอบคุณนายกด้วยที่
มาแล้ว
โอกาสให้ผมได้ ได้ได้มีโอกาสวันนี้มารู้จักหนูเข้ามารู้จักอีกหลายคนเยอะแยะเลย นะครับ พวกเราชาวบริษัทTomsก็ยินดีนะครับที่มอบตู้นี้ให้เป็นทรัพย์สินของหนู นะครับจะได้เป็นที่พักที่อาศัยต่อไปในอนาคตนั่นนะ
ครับ ภาพนิ่งต่อได้เลยครับ
ยินดีครับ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 ครับเผื่อมีอะไรจะให้เรื่องตู้มันเกิดเสียหายอะไรบอกบอกผมได้บอกนายกก็ได้
ผมมอบรีโมทแอร์ครับพี่
อ้าว แอร์ นี่บอกแอร์ด้วย ขอบคุณมากครับ
ได้อยู่แล้วนะ นะครับขอบคุณทุกท่านเลย
ออกมาช่วยครับ
ลูกก็จะได้มีบ้านอยู่
มีลูกกี่คนครับ
สองคนค่ะ
สาม
สามคนแต่ว่าเขา
มีครอบครัวแล้วคนหนึ่ง
อ๋อครับ
แต่ที่อยู่กับตัวเราเองสองคน
ตอนแรกที่มันมันพังแล้วตอนไปอยู่ที่ไหนครับตอนที่รื้อไป
เช่าอยู่
เช่าอยู่ที่ไหนครับ
เช่าอยู่ซอยทองปิวบ้านแม่ของนายก
อ๋อแล้วประกอบอาชีพอะไรครับ
ก็ทำแม่บ้านอบตค่ะ
ครับ ก็ยังรู้สึกวันนี้ก็รู้สึกดีใจมาก
ดีใจมากค่ะที่มีบ้านให้ลูกอยู่แล้วตัวเองก็ได้อยู่
ครับ